วันนี้ทนายเดชาจะให้ความรู้คือพวกที่ถูกตั้งคำถามว่าโกหกหรือไม่5คนนี้เพราะอะไรสังคมในโซเชียลตั้งคำถามว่าพวกนี้คือพวกโกหก หนึ่งให้การไม่สมเหตุสมผล ให้การแบบไม่สมเหตุสมผลก็หมายความว่าคำพูดของพยานนั้นเนี่ยวิญญูชนทั่วไปฟังแล้วเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเฮ้ยใครก็จะทำแบบนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำเบิกความที่ไม่สมเหตุสมผลนั้นภาษากฎหมายเขาเรียกว่ามีพิรุธวันนี้ทนายเดชาจะให้ความรู้ นะครับ คือพวกที่ถูกตั้งคำถามว่าโกหกหรือไม่5คนนี้ นะเพราะอะไรถึง สังคมในโซเชียลตั้งคำถามว่าพวกนี้คือพวกโกหก หนึ่ง ให้การไม่สมเหตุสมผล นะครับนี่ข้อแรกเลยอันนี้นะถ้าใครเรียนกฎหมายเนี่ยไปขึ้นศาลเนี่ยกฎหมายพยานก็บอกว่าพยานทุกปาก นะพยานบุคคลเนี่ยเขาเรียกเป็นปากเพราะต้องใช้ปากพูด ไม่ใช่เอาปากไปทำอย่างอื่นนะ นะไม่ใช่เอาปากไปกินเล้งแบบที่กรรชัยว่า พยานทุกปาก ให้การแบบไม่สมเหตุสมผลพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับ นะครับ ให้การแบบไม่สมเหตุสมผลก็หมายความว่า คำพูดของพยานนั้นเนี่ยวิญญูชนทั่วไปฟังแล้วเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ เฮ้ย ใครก็จะทำแบบนั้น คนดีหรือคนบ้า หรือคนเสียสติยกตัวอย่างเช่น พยาน5ปากบนเรือ นะมีพยานบางคนบอกว่า แตงโม นะใส่ชุดบอดี้สูทไปนั่ง ฉี่หรือปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ ใกล้ๆเครื่องยนต์ในขณะที่ เรือกำลังแล่น นะครับ สังคมก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันไม่สมเหตุสมผลเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำเบิกความที่ไม่สมเหตุสมผลนั้น ภาษากฎหมายเขาเรียกว่ามีพิรุธ นะครับ คำว่ามีพิรุธหมายถึงว่า นะกฎหมายพยานนะ หากศาลได้รับฟังคำพยานพวกนี้แล้วจะกระทำด้วยความระมัดระวังนี่เป็นภาษากฎหมายนะหมายความว่า ไม่ควรเชื่อพยานปากนี้ หรือถ้าเชื่อ นะ ก็เชื่อแค่บางส่วน คือเป็นพยานหลักฐานที่มันไม่น่าเชื่อถือ นะครับ นะเพราะคำเบิกความมันต้องสมเหตุสมผลอันนี้ข้อแรกเลยว่าหนึ่งน้องแตงโมเป็นดาราเป็นผู้หญิงเป็นคนสวย นะครับต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง จะมานั่งฉี่ท้ายเรือต่อหน้า บุคคลจำนวนมากซึ่งบางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็เป็นเพื่อนของเพื่อน นะเป็นผู้ชายตั้ง3คน นะครับมันเป็นเรื่องที่น่าละอายไม่น่าเชื่อว่าบุคคลสาธารณะ นะเรื่องภาพลักษณ์มีความสำคัญและเป็นสุภาพสตรีจะทำเช่นนั้น สองอันตราย อาจตกมาตายได้ เอาแค่สองข้อเนี่ยแหละครับว่า นะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พยานที่อยู่บนเรือนั้น ถูกสังคมตั้งคำถามว่าเป็นพวก ใช่หรือไม่พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมว่า พวกที่อ้างว่าแตงโมไปนั่งฉี่เนี่ยเป็นพวก นะเพราะหรือไม่ นะนี่ตั้งข้อสังเกตไม่ได้กล่าวหาเป็นพวก นะครับนอกจากนั้นการแต่งกายที่เป็น bodysuit มันเป็นเรื่องยุ่งยากในการที่จะ ปลดกระดุมปลดเป๊กปลดอะไรต่างๆในการแหวกเพื่อฉี่อะไรต่างๆทำไมจะต้องทำอะไรทุลักทุเลแบบนั้น นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรก นะเราติดตามข่าวน้องแตงโมนะครับเราต้องได้ประโยชน์จากการ เสพข่าว ไม่ใช่เอาแต่เรื่องดราม่าอย่างเดียวรายการทนายคลายทุกข์เป็นรายการจัดรายการโดยทนายความ นะผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ นะผมเนี่ย36 ปีแห่งวิชาชีพเพราะฉะนั้น นะครับ ต้องให้ความรู้กับประชาชนประชาชนต้องได้อะไรจากสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอ นะครับทาง YouTube ช่วยเช็คชื่อนะ ทางเพจทางอะไรต่างๆก็ช่วยกัน นะแชร์ด้วยนะครับแชร์เยอะๆนี่ให้ความรู้ในเรื่องแรก พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เนี่ยบางคนบอกเนี่ยอันตรายด้วยตกไปตายเนี่ย นะหนึ่งไม่มีใครเขาทำ นะบุคคลทั่วไปไม่กล้าทำอันตราย เป็นความยุ่งยากมีวิธีการอย่างอื่นที่ทำได้ง่ายกว่านี้จะมาเลือกทำอะไรที่มันยุ่งยากเช่น นะ หยุดเรือก่อนจะได้ไม่อันตรายหรือไม่ก็ เข้าฝั่ง นะครับเข้าฝั่งไปหาท่าลงท่าเรือหรือไม่ก็ไปขึ้นไปบนฝั่งก็ยังน่าจะปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ประชาชนแสดงความ คิดเห็นมานะครับเรื่องแรกที่พี่น้องประชาชนได้ แสดงความคิดเห็นกันมาวันนี้นะครับก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ นะครับนะเรื่องแรกนะประชาชนบอกต้องตรวจสอบโทรศัพท์มือถือไหมครับนี่ทาง YouTube นะต้องตรวจสอบไหมต้องตรวจสอบสิครับ ตรวจสอบครับต้องเอาโทรศัพท์ทุกเครื่อง นะครับหนึ่งของคนตายนะของไอ้พวกที่อยู่บนเรือ5 คน นะครับเอามาตรวจสอบว่าอยู่ที่เดียวกันไหม มีการติดต่อหาใครบ้างอะไรต่างๆและป่านนี้ผ่านมาตั้งนานแล้ว ตำรวจยังไม่ได้แถลงข่าวความคืบหน้าเลยไปเอาโทรศัพท์เหล่านี้มาตรวจสอบแล้วมันได้อะไรบ้าง นะสังคมก็มองอะไรอะไรก็เป็นความลับอะไรก็เป็นความลับอะไรก็เป็นความลับในสำนวนไอ้นี่ก็ความลับในสำนวนไอ้นี่ก็ความลับในสำนวน นะบางคนบอกระวังเจอของลับเข้าไปล่ะ นะ ถามอะไรตำรวจก็บอกความลับความลับในสำนวน นะโซเชียลบางคนบอกระวังจะเจอของลับเข้าไปล่ะครับคุณพี่ ผมว่าคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างคดีนี้มันไม่ควรจะต้องเป็นความลับอะไรเลยก็ในเมื่อตำรวจบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรมใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าเป็นแค่ คดีความประเภทอะไรเนี่ยประมาทเท่านั้นจะไม่มีความลับอะไร นะครับแค่คนตกเรือ เอาโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนแต่ละคนไอ้5 คนบวกกับคนตายอีกคนนึงอะแตงโมมารวมกัน และดูซิว่ามันมีอะไรบ้างโทรหาใครบ้างโทรหานายตำรวจโทรหาทนายความกี่คนก่อนจะไปพบพนักงานสอบสวนโอ้โหล่าช้ามาก นะมีเรื่องดีอยู่เรื่องเดียวตำรวจนะครับคือการออกหมายจับ ไอ้คนขับเรือ2 คนอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเพราะว่า สามารถที่จะแก้มือแก้ชื่อเสียงเข้ามาได้คือการออกหมายจับเนี่ยมันทำให้ดูดีหน่อยว่าอย่างน้อยๆก็ไปออกหมายจับไอ้2 คนนี้ได้ มันจะเป็นไฮโซหรือโลโซอะไรต่างๆก็อยากจะฝาก เพื่อนๆน้องๆตำรวจทั้งหลายนะก็น่ารุ่นน้องหมดแล้วผมจะ60แล้ว ตำรวจทุกวันนี้ ก็น่าจะเป็นรุ่นน้องๆลูกๆหลานๆผมหมดนะครับว่า ก็การออกหมายจับเป็นเรื่องที่ดีอย่าไปสนใจว่ามันจะเป็นไฮโซ หรือมันจะเป็นเศรษฐีมันจะมีเส้นใหญ่อะไรก็เรื่องของมันถ้ามันทำผิดกฎหมายแล้วนะพูดหยาบๆว่าเองก็ต้องได้รับโทษเหมือนกัน เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาคกัน นะครับ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถืออย่างที่พี่น้องประชาชนถามมาเนี่ยวันนี้ผมอ่านคอมเมนต์ นะครับตะกี้อ่านทาง YouTube นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ไปตรวจโทรศัพท์มือถือมาเจออะไรบ้าง นะครับ